นาไม่ได้เอาไข่มา สลัดบวบ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน อาหารแบบว่าคลีนๆสักหน่อยหนึ่ง เพื่อสุขภาพเนาะ กินแต่แบบเผ็ดๆหลายเผ็ดๆหลายก็จะเบื่อ วันนี้ก็มีอะไร สลัดโล แล้วก็สลัดผักแล้วก็ อันเนี้ยนะข้าวโพดทอดเขาเรียกว่าอะไรฮะ ข้าวโพดทอดเผือกทอดนะเอามาแจมด้วยนะว่ามันน่าจะเข้ากัน น่าจะเข้ากันมากเลยแหละมา ก่อนจะไปดูหนูนากินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อดูสิวขึ้นอีกแล้วโอ้ยเนาะ เดี๋ยวนามาเขา นาซื้อมาเด้อ เดี๋ยวเขามีงา ขาวงาดำ ช่วงนี้นาไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะ นาเหนื่อย ขายของ ลองดูใส่งาปุ๊บปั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 ๊บ นาก็จะเอาน้ำจิ้มมานี่แจมนำ นี่นะ ที่มีถั่วนะน้ำจิ้มอะไรฮะ ขนาดซัมนี่ก็ยังต้องซื้อแบบว่าง่ายๆนะไม่มีเวลาทำจริงๆมันเหนื่อยมันไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานาเหนื่อยนาขายของตาก ขายกาแฟตากแดดตากลมเนาะ ตากฝนนี่ซะไหมเมื่อวานนี่ แบบง่ายๆแล้วกันนะจ๊ะ นี่นาวางไว้นี่แล้วกัน น้ำสลัดก็มีสองแบบเพื่อนๆอันนี้ซีฟู้ดอันนี้ธรรมดาดั้งเดิม นะก็จะใส่ผสมกันไป มันออก เปรี้ยวๆเนอะนะว่าสลัด นะไม่ชอบน้ำสลัดเยอะเด้อนะจะใส่นิดเดียว มา เรามากินกันเลยจ้าวันนี้ อันนี้ก็คือ เย็นไปเลย เอาแบบง่ายๆไปเลย เย็นๆไปเลย เยอะไปไหมอ่ะ ถือว่าโอเค ไม่เด็ดเท่าไหร่แต่โอเคนะ เผือก นาไม่ชอบไข่ นาไม่ได้เอาไข่มา สลัดบวบ สลัดโลอร่อย สลัดโลอร่อย อร่อยมาก สลัดโลโอเค เยิ้มๆกันเลยจ้า พักง่ายไปหน่อย ตุ้ยมันไป นาเป็นคนไม่ชอบกินน้ำสลัดแบบ เยอะๆมันเลี่ยน งา ไม่ต้องใส่จานอะเอาแบบคลาสสิกนี่แหละ ลูกสาวโทรตาม ลูกสาวไปเที่ยว คลิปง่ายๆเนาะเพื่อนๆเนาะ อิ่มแล้วเนี่ยเพื่อนๆอิ่มพอดีเลยเป๊ะ น้ำจิ้มถือว่าไม่เด็ดเท่าไหร่ ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่หรอก คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆเด้อยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า ติ๊กเเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย